เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาเล่านิทานให้ฟังหนึ่งเรื่อง ชื่อว่า
นกอีกา
กากระหาย กับเหยือกน้ำใสใบโต หน้าร้อน ร้อนร้อนแล้งแล้ง ผืนดินแห้งแห้งต้นไม้ตายหมด น้ำในหนอง บึง คู คลอง ไม่เจิ่งไม่นอง ไม่เหลือสักหยด หมู หมา แล้วก็ไก่ ช้าง ม้า วัว ควาย กระต่าย แมว มด โอ้โห มีหลายตัวเลย สัตว์ทุกตัวก็รอฟ้ารอฝน นั่งไหว้นั่งบน ขอฝน หยาดหยด ฝนจ๋าจงตกลงมาเร็วๆ ฉันร้อนแล้ว เด็กๆเห็นอะไรไหม
เห็นคน
คืออะไรคะ
เห็นพระอาทิตย์พระอาทิตย์
อ่า พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ทำให้ร้อนหรือหนาว
ร้อน
ฮะ
ร้อน
อ่า พระอาทิตย์โผล่มาอากาศก็เริ่มร้อน สัตว์ทุกตัวก็ขอฟ้าขอฝน บอกว่าตกเร็วๆ ร้อนมากๆเลย นกกาบินมาไวๆ
นกกา
อ่า ชักชวนเพื่อนไก่หมูหมาแมวมด ไปเถอะไปหาแหล่งน้ำกันดีกว่า พูดย้ำๆซ้ำๆจนเพื่อน โมโห ทำหน้าโมโหสิ อ่าหันหน้ามาลูกอ่ะหมูหมา พากันส่งเสียง ไม่เอาไม่เอาไม่เสี่ยงไม่ไปไม่ไปไม่อด วอนฝนเดี๋ยวฝนก็ตก ไม่ต้องงกงกเงินเงินเหงื่อหยดเดินไปทำไมเหนื่อยจังอ่ะฟัง เจ้านกกาบินไปหาน้ำกลางค่ำกลางคืนไม่มีลดละ และแล้วเจ้าอีกาก็พบเหยือกน้ำใสใบโตชัยโยชัยโยเราไม่อดแล้วสิ และแล้วฉันก็เจอ
แก้วน้ำแก้วน้ำ
อ่า แก้วน้ำเหยือกน้ำแล้วก็มีอะไรอยู่ข้างใน
มีน้ำมีน้ำ
อ่า น้ำเต็มเหยือกไหมเนี่ย
ไม่เต็มเลย
อ่าไม่เต็มเลย นี่เจ้าอีกาก็บอกว่าชัยโยชัยโยเจอเหยือกน้ำแล้วแต่น้ำอยู่ก้นเหยือกลึก
อีกมั่ง
จะจิบสักอึกไม่ได้สักหยดเลยตะแคงซ้ายตะแคงขวา เอียงซ้ายเอียงขวา ก็ยังไม่ได้ดื่มน้ำสักทีและแล้ว
น้ำแดด
นกกาก็บินไปบินไปคิดไป จะทำอย่างไรนะ
กูมันน่าตลกเล้ยอ่ะ
ฉันจะดื่มนำ ฉันจะดื่มน้ำในเหยือกได้ พันเห็นก้อนหินนี่ทุกคน
ดูน้องนอนสิน้องนอน
บินไปบินมาเห็นก้อนหิน
น้องอีกานอน
ก้อนเล็กก้อนใหญ่ เอ๊ะคิดได้แล้วคิดได้แล้ว หินมีประโยชน์นี่นา เดี๋ยวเราไปเก็บหินกันเถอะ เจ้าอีกาตัวนี้เขาก็จิกหินมาทีละหนึ่งก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งก้อน ทั้งหนักทั้งร้อน ต้องทนต้องทน น้ำขยับขึ้นทีละน้อย การอคอยใจจดใจจอ ทุกคนดูนะ เจ้าอีกาตัวนี้ก็จิกหิน จิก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  ค่อยๆบินไปแล้วก็บินมา คาบหินมาทีละหนึ่งก้อนเพื่อที่จะเอามาใส่ในเหยือกน้ำใบนี้ อย่างไม่ลดละและแล้ว ทุกคนดูจะได้กินหรือยังเนี่ย
ยัง
อ่าจะได้กินแล้วดูซิดูซิจะได้กินไหมเนาะจากนั้นเมื่ออีกาตัวนี้
จะได้กินแล้ว
ไปเก็บก้อนหินมาใส่ในเหยือก น้ำของตัวเองและแล้วน้ำก็ถึงปากเหยือกเลยแต่เอ๊ จะทำยังไงถึงจะได้กินเนาะ
ตัวไหนอ่ะ
ก็ต้องไปเก็บหินมาอีกใช่ไหมคะ
ใช
เก็บ่มาเยอะๆเยอะๆเยอะๆและแล้วสุดท้าย เจ้าอีกาก็ดีใจ ได้ดื่มน้ำสักทีหนึ่ง และแล้ว จิกหนึ่ง สองสามสี่ห้า เจ้าอีกาก็หัวเราะฮ่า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 ปบปีกยิ้มกระโดดกระโดดเย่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 ได้กินน้ำแล้ว อ่า ปรบมือให้เจ้าอีกาหน่อย